อี พี ที่สองค่ะ คนที่รอการติดต่อกลับจากคุณอย่างใจจดใจจ่อ เรามาดูซิว่าวันนี้ใครกำลังรอการติดต่อกลับของคุณอยู่ มาดูไพ่ที่เกี่ยวข้องกันนะคะว่าไพ่ที่เกี่ยวข้องห้าใบนี้มีพลังงานของใครที่เกี่ยวข้องกับคลิปนี้บ้าง คนที่เกี่ยวข้องกับคลิปนี้ พลังงานของ King of Wands กษัตริย์ถือไม้เท้า ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คนที่มุ่งมั่นในการทำงานและมี passion กับการทำงานสูง ไพ่ธาตุไฟแปดไม้เท้า ต้องการการพัฒนาความสัมพันธ์กับร่วงในไพ่ ต้องการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์หรือเส้นทางของคุณ อยู่ในการเปลี่ยนแปลง อยู่ในการพัฒนา กำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นในเรื่องเกี่ยวกับการทำงานหรือการเดินทาง ไพ่ The Death มันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นจากสิ่งที่ ตอนนี้มันมีบางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดขึ้นแล้วมันทำให้ชีวิตของคุณต้องเปลี่ยนแปลงไป แต่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี เจอเรื่องราว คือจบเรื่องราวหนึ่งแล้วจะเจอกับเรื่องราวหนึ่งที่เป็นแสงสว่าง คุณในพลังงานนี้ คุณหรือเขาคนนั้นอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียง เป็นบุคคลที่เป็นที่รู้จัก ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่หนึ่งไม้เท้า วันนี้มีคนธาตุไฟ ธาตุไฟใจร้อนมาก ธาตุไฟตอนนี้ เมษสิงห์ธนู สามราศีนี้ที่เกี่ยวข้องกับคลิปคลิปนี้เป็นคลิปที่มีการรอการติดต่อกลับจากคุณอยู่ อย่างใจจดใจจ่อรอการเปลี่ยนแปลง แล้วก็อยู่ในพลังงานของพลังงานอยู่ในความมืดมิดหรือเปลี่ยนแปลงจากตอนนี้เจอบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้พลังงานเขา พลังงานเขาดาว แต่เดี๋ยวมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น เหมือนกับเจอพลังงานที่ดาวสุดๆ แล้วก็จะพบกับแสงสว่างแล้วก็การเปลี่ยนแปลง พลังงานแห่งการทำงาน การทำงานหรือความสำเร็จ ของเขามีเรื่องราวที่เกิดขึ้น เรื่องราวร้ายๆ สถานการณ์เกิดขึ้น แต่สถานการณ์นี้ที่เกิดขึ้น จะทำให้เจอแสงสว่างแล้วก็พบกับการเปลี่ยนแปลงหรือการเดินทางครั้งใหม่ของชีวิต พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู สามราศีนี้นะคะ มาดูว่าคนที่เขารอการติดต่อกลับจากคุณ อย่างใจจดใจจ่อ คนที่มีราศีเมษสิงห์ธนู ไพ่อาจจะไว้เวอร์ซ่าได้อาจจะเป็นคุณเป็นเขาได้ มาดูพลังงาน ลักษณะโดยรวมพลังงานโดยรวมของเขาหนึ่งใบ ขอหนึ่งใบ พลังงานโดยรวมของคนคนนี้ คนที่รอการติดต่อจากคุณอย่างใจจดใจจ่อ เขามีลักษณะอย่างไร ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ใบเดิม คิงถือไม้เท้า ธาตุไฟ บุคลิกลักษณะโดยรวมของเขา เขาเป็นคนที่ทำงานเก่ง เขาเป็นคนที่บ้างาน เป็นคนที่มี passion กับการทำงานสูง เป็นคนที่ตั้งใจทำงานมาก แล้วเป็นคนที่ไม่หยุดนิ่ง ชอบทำสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ แล้วรักการเดินทาง เป็นคนที่หัวไว กล้าพูดกล้าแสดงออก เป็นคนที่เปิดเผย อาจจะคน เป็นคนที่ใจร้อนโมโหง่าย แต่ใจดี แล้วก็เป็นคนที่รัก อยากจะพัฒนาตัวเอง อยากจะเป็นคนที่มีความสำเร็จ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน คนคนนี้เป็นคนพูดจาโผงผาง แล้วก็มีไฟในการทำงานหรือทำสิ่งต่างๆ อย่างรวดเร็ว แล้วเป็นคนที่คิดทำนู่นทำนี่มีไอเดียใหม่ๆตลอดเวลา สำหรับคนคนนี้เป็นคนที่อยู่ในวัยทำงาน อาจจะเป็นคนที่มีวุฒิภาวะที่เป็นผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่กว่าคุณหรืออาจจะมี มีพลังงานของคนที่ไม่อายุไม่มาก วัยทำงานอาจจะเท่าเทียมกับคุณนะคะ แล้วก็เขาอยู่ในเส้นทางของคนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องการงาน อ่ะ มาดูพลังงานเขา รอคุณอย่างใจจดใจจ่อ จะมาพัฒนาเรื่องราวความรักแล้วก็ สิบถ้วย คิดถึงเรื่องราวของการแต่งงาน ทุกคนรอแป๊บนึงนะ พี่เมย์ลืมปิดพัดลม เดี๋ยวเสียงจะรบกวน ขอไปปิดพัดลมก่อนนะคะ กลับมาแล้ว เมื่อสักครู่ลืมปิดพัดลม เดี๋ยวเสียงจะเข้าไปในคลิป ลืม ตอนนี้พลังงานของเขาถามว่า พลังงานของเขาเป็นอย่างไร คิดอะไรอยู่เกี่ยวกับคุณ หรือคิดถึงเรื่องราวการแต่งงาน สร้างครอบครัว อันอบอุ่น ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่สิบถ้วยนะคะ มาดูพลังงานใบต่อไป เขามีความเป็นกังวล มีความทุกข์ใจ เมื่อไหร่คุณจะติดต่อกลับเขาไป เขารอการติดต่อกลับจากคุณ เอฟ ซี พี่เมย์บอกว่า รอการติดต่อกลับ แล้วทำไมไม่ติดต่อมาเองล่ะ เขาให้เกียรติคุณไหม <laughs> ให้เกียรติคุณเป็นคนที่ติดต่อเขาไป เขาไม่รู้ว่าคุณอยู่ในอารมณ์ไหน ก็เลยรอการติดต่อจากคุณ ตอนนี้นอนไม่หลับ กินไม่ได้นอนไม่หลับ คิดเรื่องราวของคุณ คิดเรื่องราวของการแต่งงาน แล้วคิดถึงเรื่องราวของการจากลา เป็นคนที่คุณแยกยา แยกย้าย เลิกลากันไป คนคนนี้ที่รอการติดต่อกลับจากคุณอยู่ เป็นคนที่เลิกลาจากคุณไป นอกจากจะเป็นคนที่ทำงานเก่งแล้ว แต่จริงๆแล้วส่วนลึกเขาเป็นคนใจดีนะคะ เป็นคนจิตใจดี เป็นคนที่มีเมตตา แล้วก็เป็นคนที่โรแมนติกด้วยนะ แต่ว่าเป็นคนที่เวลาเรื่องงานเนี่ยเก่งในงาน แบบเฉลียวฉลาดมากกับงานเนี่ย แก้ไขปัญหาได้เก่ง พูดจาโผงผางนู่นนี่นั่น แต่พออยู่กับคนรัก เป็นคนที่อ่อนโยนนะคะ โรแมนติก ห่วงใยใส่ใจดูแล ตอนนี้เขามีความ เรียกว่ากังวลนอนไม่หลับ กินไม่ได้นอนไม่หลับ ไพ่เก้าดาบขึ้น แล้วก็พลังงานของเขามันดึงพลังงานเขาตก แล้วเขาก็เจอเรื่องราวปัญหา ที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับทางการเงินด้วย ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ห้าเหรียญ เศร้านะตอนนี้ พลังงานตกคิดเรื่องราวไปต่างๆนานาทำให้พลังงานตัวเองเป็นพลังงานลบ แล้วก็ดึงพลังงานเหล่านั้น โอ้แย่แล้ว คนของคุณตอนนี้รอการติดต่อกลับจากคุณ แล้วก็ นี่พลังงาน พลังงานแย่มากๆเลยทุกคนดูนะ มีพลังงานเนี่ยใบเนี้ยที่บอกว่าคิดเรื่องราวการแต่งงานของเราตลอดเวลา แล้วก็เป็นกังวลมากๆ กับการที่เราต้องห่างกันไกล ต้องเลิกล้างกันไป มันทำให้พลังงานของเขาตกแล้วประสบปัญหาเรื่องราวต่างๆ เหมือนกับพอพลังงานตกทุกทุกสิ่งมันก็รุมเร้าเข้ามาทุกคนต้องเข้าใจนะคะว่า ถ้าคุณมีพลังงานลบเมื่อไหร่ คุณจะดึงดูดเรื่องราวที่เป็นปัญหาอุปสรรคเรื่องลบๆเข้ามา เพราะว่าคุณมีพลังงานลบอยู่ในขั้วลบ คุณก็จะดึงเรื่องราวที่เป็นปัญหาอุปสรรคขวากหนามเยอะแยะมากมาย ประเดประดังเข้ามา คือพลังงานลบเขาก็จะเรียกสิ่งที่เป็น พลังงานลบแบบเดียวกัน มารวมอยู่ด้วยกัน ถ้าคุณไม่เปลี่ยนพลังงานโดยเร็ว แล้วคนเนี้ย พอเจอเรื่องราวเหล่านี้ปุ๊บ แล้วก็ยิ่งเจอกับเรื่องทางการเงินที่ประสบปัญหาทางการเงิน เจ็บหนักนะคะ ซึมเศร้านะ คิด คือตอนนี้เขาสามารถคิดสั้นได้เลย เหมือนกับหมดทุกสิ่งจบทุกอย่าง ทั้งชีวิต ทั้งความรัก การจากลา ความผิดหวัง ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่สิบดาบ น่าเป็นห่วง เพราะฉะนั้น ตอนนี้ถ้า เอฟ ซี พี่เมย์ติดต่อเขาไปได้ ติดต่อเขาเหอะนะคะ แล้วไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่สามดาบ การทะเลาะเบาะแว้งเลิกลากันไปเป็นบุคคลที่สามชัดเจนแน่นอน นะคะ ในระหว่างเรื่องราวของคุณ หรือคุณอาจจะเป็นครอบครัวกันแล้ว เป็นสามีภรรยากันแล้วก็เป็นไปได้ คิดถึง การกลับมาเป็นครอบครัวกันอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เรื่องราวที่เกิดขึ้นสาเหตุที่เป็นหลักๆก็คือบุคคลที่สามหรือมือที่สามที่ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ต้องเลิกล้างห่างกันไกล แล้วยิ่งห่างไกลกันยิ่งมีความผูกพันกันมากมายเหลือเกินตัดกันไม่ขาดเห็นไพ่สองเหรียญกับ Infinity ไหมคะ คือความห่างไกลห่างไกลกันนะ แต่ว่า สายสัมพันธ์ตัดกันไม่ขาด เป็นโยงใยแบบ Infinity นะคะ คิดถึงกันไม่รู้จบ รักกันไม่รู้จบ มันยังมีความผูกพันมากมาย ยิ่งห่างไกลยิ่งคิดถึง มามาดูกันต่อค่ะ คนคนนี้ อยากให้จบเรื่องราวโดยเร็ว อยากให้สถานการณ์กลับมาดีขึ้นโดยเร็ว เป็นไปได้ไหม ความรู้สึกของเขาตอนนี้ที่เขาคิดที่เขาคาดหวังไว้ก็คือรอการติดต่อกลับจากคุณ รอสัญญาณจากคุณว่า คุณจะให้โอกาสเขาไหม คนคนนี้ เพราะว่าพอพลังงานตกพอเจอเรื่องราวอุปสรรคปัญหาของความรัก ทุกอย่างก็ประเดประดังเข้ามา เรื่องทางการเงินก็มีปัญหาด้วย แล้วก็มันทำให้เขาจิตตกนะคะ แล้วพลังงานตอนนี้มันมีความหึงหวงเกิดขึ้น มันอาจจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับมือที่ที่สามแล้วก็การหึงหวงทำให้ความรักของคุณพังทลาย แล้วก็เกิดปัญหาประสบปัญหาเยอะแยะมากมายเข้ามา เจ็บปวดสิบดาบใจจดจ่ออยากให้มีการเปลี่ยนแปลงแก้ไข แล้ว นี่มันเป็นเหตุการณ์ อย่างที่ไพ่บอกนะคะ เหตุการณ์เนี้ยมันจะเป็นเหตุการณ์ที่เขาจะต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตเขา ไพ่ The Temperance ขึ้นมา The Temperance ทุกคนดูไพ่ใบนี้นะคะ ความหมายของไพ่ The Temperance ก็คือการเปลี่ยนแปลงที่แบบว่าเปลี่ยนชีวิตใหม่อ่ะ เปลี่ยนไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมใหม่ๆ เปลี่ยนชีวิตใหม่ เปลี่ยนอะไรที่เป็นตัวตนเก่าอ่ะ คุณจะต้องเปลี่ยน เหมือนกับชำระล้างออกทั้งหมด แล้วให้เป็นเนี้ยพลังงาน The Temperance ก็คือพลังงานที่เยียวยา พลังงาน Healing พลังงานแสงสว่าง พลังงานสายน้ำ พลังงานแห่งความดี พลังงานแห่ง แห่งเทพเทวา อย่างที่พี่เมย์บอกอ่ะ คุณจะต้องเปลี่ยนแปลงมาเป็นพลังงานเนี้ย หลังจากที่ตอนนี้คุณเป็นพลังงานลบสิบดาบ คุณจะต้องเปลี่ยนแปลงมาเป็นพลังงานนี้ มันถึงจะทำให้เขาเรียกว่าจุดที่ต่ำสุด จุดที่ตกต่ำที่สุดมันคือความท้าทายที่คุณจะต้องพลิกผันตัวเองให้มาอยู่ในมุมบวก อยู่ในบ้านด้านบวก เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้น มันเป็นพลังงานหรือมันเป็นประสบการณ์ เป็นประสบการณ์ที่ เป็นตัวปฏิกิริยาเร่งให้คุณได้พัฒนาตัวเอง ให้คุณเป็นคนที่โตขึ้น ดีขึ้น เก่งขึ้น แกร่งขึ้น จะได้พบกับชีวิตที่สดใสขึ้น นั่นคือสัญญาณ นั่นคือทรายสัญญาณที่มาบอก เขาจะต้องเป็นคนที่แก้ไขปัญหากับบุคคลที่แวดล้อมของเขาก่อน เรื่องราวเยอะแยะมากมายสภาวะแวดล้อมผู้คนที่เกี่ยวข้องจะต้องแก้ไข แต่ว่าเขาก็ยังคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลา ตัดกันไม่ขาดนะ คนคนนี้ยังรอคอยนะคะ ที่ผ่านมามันอาจจะมีใครหลายคนเข้ามาในความสัมพันธ์ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่เจ็ดถ้วย อาจจะมีบุคคลอื่นๆ อาจจะเป็นทางเลือก อาจจะเป็นตา เป็นช้อย อาจจะเป็นตัวเลือกอย่างนี้นะคะ เข้ามาใน ในช่วงจังหวะชีวิตของคุณ ทำให้ชีวิตของคุณน่ะ หรือความรักของคุณน่ะ ต้องจบกันไป ต้องจากลากันไป แต่ว่าการจากลานั้น มันกลายเป็นว่า ทำให้รู้สึกผูกพันแล้วอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง อยากจะแก้ไข อยากจะเปลี่ยนแปลง แล้วตัดสินใจชัดเจนแน่นอนแล้วว่า จะต้องแก้ไขแล้วก็พัฒนาสถานการณ์นี้ให้ได้ การจากจากลากันไกลมันจะต้องจบลง มันจะต้องจบลงแล้วสถานการณ์จะต้องเปลี่ยนแปลงไปพัฒนาในในสิ่งที่ดีขึ้น เขาเห็นพลังงานของคุณแล้วเขาหึงเขาหวง แล้วเขาเป็นกังวล แล้วก็ยิ่งเศร้า เขากลัวว่าคุณไปมีใคร พลังงานตอนนี้เขากลัวว่าคุณจะมีตัวเลือก หรือว่าณตอนนี้คุณอาจจะมีตัวเลือกแล้ว เขาก็เลยยังรอการติดต่อกลับจากคุณว่าสรุปแล้วความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจบแล้วจริงๆเหรอ การจากลาของเรามันจบแล้วจริงๆใช่ไหม ฉันไม่มีหวังแล้วใช่ไหม เธอมีใครคนอื่นแล้วใช่ไหม แต่ในความรู้สึกของฉันตอนนี้ฉันเปลี่ยนไปแล้ว ความเจ็บปวดเสียใจมันทำให้ฉันได้รู้ว่าฉันผูกพันรักใคร่กับเธอมากแค่ไหน ฉันจะจัดการทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็จะกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์กับเธอ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ห้าดาบ มีความขัดแย้งกับตัวเอง มีการทะเลาะ เบาะแว้งนะคะ ในพลังงานนะ ตอนนี้ในพลังงานของเขา ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ห้าดาบ คือมันยังมีความขัดแย้งกับตัวเองด้วย มันมีการ เขาเรียกว่ามันมีการ ดึงพลังงาน พลังงานแห่งความขัดแย้งในตัวตนของเขาอะ คือมันยากที่จะเปลี่ยนแปลงด้วยตัวของเขา ตอนนี้พลังงานความเศร้าโศกเสียใจ มันยากที่เขาจะเปลี่ยนแปลงให้ความเศร้าโศกเสียใจนั้นอะเป็นพลังงานบวกได้ มันมีความขัดแย้งในตัวเอง หรือมันมีพลังงานที่ เป็นพลังงานของ คืออยากจะเปลี่ยนตัวเองจากความเจ็บปวด อยากจะเปลี่ยน อยากจะแก้ไข แต่มันก็ยากเหลือเกิน มันขัดแย้งในตัวเอง พลังงานเก่าๆ พยายามที่จะดึงเขากลับ หรืออาจจะมีพลังงานของใครบางคนที่แบบว่า พอเห็นตัวเขาแล้วนะคะ ตัวเขาอะ เขาสามารถที่จะเป็นคนที่สามารถที่จะตื่นได้จากความเจ็บปวด ลุกขึ้นมาได้จากความเจ็บปวด สิบดาบ ด้วยพลังสติปัญญาหรือการเปลี่ยนแปลง แต่ว่าการเปลี่ยนแปลงที่ตัดสินใจนั้นน่ะ มันมีความขัดแย้งในชีวิตความเป็นอยู่ของเขา มันก็เลย มันเหมือนดึงกันกลับว่าจะเปลี่ยนได้ยังไง สภาวะแวดล้อม สิ่งที่แวดล้อมที่เป็นอยู่ มันยากที่จะเปลี่ยนแปลง มันมีความขัดแย้งในใจ เลยดึงให้เขาว่าเปลี่ยนแปลงพลังงานของเขาได้ยาก เพราะฉะนั้นตอนนี้พลังงานของเขาว่าสับสน วุ่นวาย แล้วก็เป็นกังวล แล้วก็ยากที่จะเปลี่ยนแปลง แต่เขาเปลี่ยนแปลงได้ ในใจของเขาจริงๆแล้วเขาอยากจะเปลี่ยนแปลง อยากจะแก้ไข อยากจะกลับมา แต่พลังงานมันขัดแย้ง เพราะว่ามัน มันยากที่จะเปลี่ยนแปลงให้ได้ มันก็ขึ้นอยู่กับตัวเขาด้วย เพราะว่าพลังงานของเขาเต็มไปด้วยพลังงานลบ พลังงานลบเต็มไปหมดเลย แล้วก็ความ ความกังวลใจด้วย แต่หัวใจรักอะมีให้คุณนะ ยิ่งเห็นคุณยิ่งรัก ยิ่งหวง ยิ่งหึง นะคะ ไพ่ใบเนี้ย เจ็บปวดหัวใจพังทลาย ความหมายของไพ่ห้าเหรียญ ถ้าเป็นทางการเงินก็คือล้มละลาย ถ้าเป็นทางความรักก็คือเจ็บปวดใจพังทลาย ชีวิตพังทลาย ความรักพังทลาย ความหึงหวงพานให้เกิดความพังทลาย แล้วยิ่งเห็นคุณ แล้วก็ยิ่งหึง ยิ่งรัก ยิ่งหึง ยิ่งมั่นใจ เกิดความหึงหวงเกิดขึ้น เกิดความกังวลเกิดขึ้น ยิ่งส่องยิ่งดูยิ่งรักมากมาย เห็นพลังงานของคุณยิ่งชัดเจนในใจปักใจว่า ฉันทำพลาดไปได้อย่างไร ประมาณนั้นขัดแย้งกับตัวเองด้วยว่า ตอนนี้ถ้าเราเปลี่ยนแปลงไปส-, สภาวะแวดล้อมที่จะต้องเปลี่ยนไป ขัดแย้งในตัวเองเองอีกว่าในพลังงานตัวเองจะทำได้ดีแค่ไหนกับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ ซึ่งมันเป็นเรื่องใหญ่ที่จะต้องเปลี่ยนแปลง ถ้าเขาเปลี่ยนแปลงได้ คนคนนี้ ในใจของเขามีความมุ่งมั่นมากมายในความรักคุณ แต่ความเข้มแข็งของเขากับพลังงานของจิตใจของเขามันมีความขัดแย้งกันกับความความคุ้นเคยที่เป็นอยู่กับการที่อยากจะเปลี่ยนแปลงไปเป็นอีกคนหนึ่งเพื่อกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์ ก็ต้องรอดูนะคะว่าพลังงานของคนคนนี้เขาจะฟื้นกลับมาได้ไหม แต่ถ้าถามว่าหัวใจรักมีให้คุณรักมั่นคงแน่นอน แต่ พลังงานของเขาการที่จะเปลี่ยนมันจะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน เพราะว่ามันมีพลังงานของไพ่ห้าดาบความขัดแย้งเกิดขึ้นแล้วมันดึงพลังงานของเขากลับ ตอนนี้เขารอการติดต่อกลับจากคุณมันเหมือนกับเป็นทรายสัญญาณที่จะดึงตัวเขากลับว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงได้หรือไม่ได้ เพราะว่าเขาไม่มั่นใจว่าถ้าเขาเปลี่ยนไปแล้วคุณจะยอมรับเขาไหม นั่นคือความหมายของไพ่ เพราะว่าพลังงานของคุณเหมือนกับคุณน่ะไม่ค่อยสนไม่ค่อยแคร์เขาแล้ว คุณอยู่ได้ด้วยตัวเองมีความสุขได้ด้วยตัวเองแล้วคุณรักตัวเองเป็นพลังงานของคนที่แบบว่าโอ๊ยไม่เอาแล้วค่ะพี่เมย์หนูไม่อยากอยู่ในความทุกข์ความเจ็บปวดเศร้าเสียใจผมไม่เอาแล้วกับคนเดิมๆขอคนใหม่ได้ไหมอะไรประมาณนั้นพลังงานแบบ move on ได้แล้วแต่พลังงานของเขายังมีการรอคอยคุณอยู่ รอคอยการติดต่อกลับรอคอยที่คุณจะให้โอกาสเขาอ่ะมาดูไพ่ Romance Angel นะคะว่าไพ่ Romance Angel จะอธิบายเพิ่มเติมว่าอย่างไรกับ ความรักของคุณกับคนคนนี้ จบกันแล้วจริงๆใช่ไหมแต่เขายังรอคอยอยู่ฝั่งคุณนะอาจจะจบนะคะแต่ฝั่งเขาอะรอคอยแล้วอธิษฐานร้องขอ passion เดี๋ยวดูใต้สำรับก่อนไพ่ใต้สำรับ attraction มันมีแรงดึงดูดต่อกันสูงคนคนนี้นะคะ รักคุณแล้วก็หลงไหลคุณมากด้วยนะแต่ทำไมถึงทำผิดพลาดไปล่ะอือฮึ มันเป็นเขาเรียกว่าอะไร บางครั้งบางคนมันมีทำผิดพลาดกันได้เนาะ คนเรามันไม่ perfect อะทุกคน มันไม่มีใคร perfect หรอก ทุกคนย่อมมีผิดพลาดได้ แต่ว่าความผิดพลาดนั้น มันจะอภัยได้หรือไม่ได้ก็ขึ้นอยู่กับคุณนะคะ แล้วคนคนนี้อธิษฐานร้องขอตลอดเวลาว่าให้ได้กลับมาเป็นคู่ของคุณนะคะ มี passion สูง มี attraction ด้วย แรงดึงดูดต่อกันสูง แล้วก็อธิษฐานร้องขอด้วย ไพ่ใบที่สี่ reconciliation คนเก่าๆจะกลับมา คนที่เดินจากกันไปจะกลับมา คุณจะได้พบเจอกับคนเก่าๆ make the effort การที่จะให้ความสัมพันธ์นี้ประสบความสำเร็จต้องจะต้องร่วมมือร่วมใจแล้วก็ให้โอกาสกัน ไพ่ใบสุดท้ายค่ะ ไพ่ใบสุดท้ายบอกว่า deception ให้ดูให้ดีบางสิ่งบางอย่างที่คุณเห็นอาจจะไม่เป็นในสิ่งที่คุณคิด สิ่งที่เขาแสดงออกอาจจะไม่เป็นแบบนั้น ไม่รู้ว่าเขาแสดงออกแบบไหน แต่ว่าข้างในใจข้างในส่วนลึกของเขาคือตอนนี้พลังงานลบเจ็บปวดเสียใจ กินไม่ได้นอนไม่หลับสิบดาบเป็นกังวลหึงหวงคุณเห็นพลังงานคุณแล้ว คิดว่าคุณจะต้องมีใครเข้ามาแน่ๆเลย คุณอาจจะเปิดใจคบกับใครไปแล้ว ประมาณนั้น แต่เขายังรักมั่นในตัวตนของคุณ แล้วอยากจะแก้ไขปัญหากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เรื่องราวที่เคยทำผิดพลาดมา จะแก้ไขแล้วก็จะกลับมาในความสัมพันธ์นี้ แต่ว่าขึ้นอยู่กับพี่เมย์นะคะ ว่าคุณอยากได้เขากลับมาไหม <laughs> แล้วคนคนนี้อะ ถ้าเหมือนเหมือนกับว่าในใจของเขาว่ายังลังเลอยู่เลยนะ ยังลังเลอยู่เลยกับความเปลี่ยนแปลง มีความขัดแย้งในตัวเองอยู่เลยว่าเออเปลี่ยนไม่เปลี่ยนเปลี่ยนแล้วยังไงเปลี่ยนแล้วมาแล้วเธอยังจะเอาฉันอยู่ไหม เธอมีใครหรือยังพลังงานเป็นประมาณนั้นนะคะ เอ้า พี่ พี่เมย์หยิบพี่ไพ่ผิดสำรับ Romance Angel ดูไปแล้ว ตอนนี้เราจะมาดูว่าข้อความที่อยู่ในใจของเขาที่อยากจะพูดคุยกับคุณ คนที่รอการติดต่อจากคุณ ข้อความที่อยู่ในใจของเขาคืออะไร มาดูกันนะคะ ห้าข้อความที่พี่เมย์จะสุ่มหยิบออกมา มีข้อความอะไรบ้าง ข้อความแรกบอกว่า เวลาสายตายาว <laughs> เวลาอ่านต้อง <laughs> ยื่นไปไกล ข้อความแรกบอกว่า ฉันมาจากครอบครัวที่ไม่อบอุ่น ฉันขอโทษนะ ฉันหวังว่าฉันจะดูแลเธอได้มากกว่านี้ โอ้ย เป็นคนที่มาจากครอบครัวที่มีปัญหา ฉันเกลียดตัวเอง เพราะว่าฉันหยุดรักเธอไม่ได้เลย หยุดรักคุณไม่ได้เลย อ่ะ อ่ะ ใบที่สามค่ะ ใบที่สามบอกว่ายิ่งรู้จักคุณ ยิ่งอยากอยู่กับคุณ ความสัมพันธ์นี้มันกำลังฆ่าฉันอยู่ เจ็บสิบดาบจริงๆ แล้วก็ความในใจก็เป็นแบบนั้นจริงๆ เจ็บเจียนตายนะคะ สิบดาบเนี่ย แล้วก็ใบที่สี่บอกว่า ฉันแกล้งทำเป็นไม่สนไม่แคร์แต่ความจริงแล้วคิดถึงคุณแทบบ้า คิดถึงมากมาย คิดถึงเหลือเกิน อ่ะ มาดูใบสุดท้ายข้อความ ใบสุดท้ายบอกว่า ฉันคิดถึงคุณ ฉันคิดถึงจูบของคุณตลอดเวลาเลยนะ <laughs> คิดถึงจูบของคุณตลอดเวลาเลยนะ อ่าค่ะ และนี่ก็คือเป็นคลิปของอะไรนะ คนที่รอคอยการติดต่อจากคุณอยู่อย่างกระวนกระวายใจ ก็คือคนคนนั้นที่คุณอาจจะตัดจบเขาไปแล้ว แล้วก็เดินจากกันมา แล้วก็ไม่แน่ใจตอนนี้มันมี เอ่อ ไพ่เจ็ดถ้วยขึ้นมา เอฟ ซี พี่เมย์อาจจะปันใจให้ใครหรือว่าคบใครหรือว่ามีใครไปแล้ว แล้วพลังงานของคุณดีมากๆนะคะ แล้วเขาก็เกิดความหึงหวง แล้วก็รอคอยมีความขัดแย้งในตัวเองนะคะ สงสัยอยู่ว่าคุณน่าจะมีใคร แล้วคุณจะให้เขาจะยอมรับในการกลับมาของเขาไหม แต่เขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณ แล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเอง เปลี่ยนแปลงสถานการณ์ของเขาด้วยนะคะ แล้ว เอฟ ซี พี่เมย์ว่าอย่างไร จะให้โอกาสเขาไหม จะติดต่อกลับไปไหม <laughs> แล้วแล้วแต่ เอฟ ซี พี่เมย์นะคะ เพราะว่าเจตจำนงอิสระทุกคนนะคะ สามารถที่จะกำหนดชะตาชีวิตของตัวเองได้ด้วยตัวเองนั่นเอง ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณในการกดติดตาม การกดกระดิ่งนะคะ พี่เมย์อัปโหลดคลิปใหม่จะได้ไม่พลาด แล้วก็ขอบคุณมากๆสำหรับการคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ ขอบคุณที่มาเป็นครอบครัวเดียวกันมาแบ่งปันความสุขและความรักให้กันในบ้านหลังนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ